สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Mini World Block Art ใน part ที่ ห้า กันนะครับผม ห่างหายกันไปนานครับเกมนี้นะครับผมเพราะว่าเรามัวแต่ไปเล่นเกม Gmod นั่นเองนะครับวันนี้เราก็จะกลับมาเล่นเกมนี้กันเหมือนเดิมนะทุกคนครับ
<chuckles> นี่ ๆ ดู ๆ ๆ ๆ เป็นไง
ดูอะไร
ไดโนเสาร์ขี่เรือตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ?
โอ้โหไดโนเสาร์ขี่เรือโอ้โหไม่เคยเห็นมาก่อนซึ่งบางคนอาจจะคิดว่าเราทิ้งเกมนี้ไปแล้วนะแต่เราทิ้งไม่ปัน
โอ้โฮ ทิ้ง <chuckles>
โอ้ทิ้งที่ไหนล่ะเขาเรียกว่าพักไว้ก่อนนะค่อยเล่น
พักจนลืมเลยใช่ไหม?
วันนี้เราจะไปทำอะไรดีเนี่ยเข้ามาเนี่ยไม่ได้คิดเลยว่าจะทำอะไรครับตอนแรกผมกะว่าผมจะแบบว่าย้ายบ้านนะผมแต่พอมาคิดอีกทีเนี่ยรู้สึกว่าการย้ายบ้านมันลำบากเกินไปนะ
เออ ไม่ย้ายแล้ว อยู่เนี่ยแหละ
เอออยู่เนี่ยแหละทุกคนมีเมล็ดแตงโมเพิ่มไหม
ไม่รู้สิ น่าจะอยู่ที่บ้านแหละมั้ง เมล็ดแตงโมเนี่ย
นี่ไงคุณปอนในหีบของคุณมันมีเมล็ดแตงโมอยู่คุณจุ๊บจิ๊บไว้เหรอ
ฮะ เฮ้ย ผมก็บอกอยู่ในบ้านเนี่ย จุ๊บจิ๊บไว้ตรงไหนเนี่ยฮะ
<laughs> มาทุกคนมาเริ่มปลูกเลยแล้วกันนะเราต้องเว้นที่หน่อยนะผมเดี๋ยวผมจะทำการปลูกข้าวไว้แถวไหนดีแถวๆนี้ละกันทุกคนปลูกข้าวต้องทำไงนะต้องทำรางน้ำก่อนใช่ไหม
ใช่ ๆ จริง ๆ ถ้ามันอยู่แถวน้ำอะ ไม่ต้องทำก็ได้นะ เพราะว่าน้ำมันจะซึมเข้าไปอยู่แล้ว
คือพี่จะทำเป็นสวนแปลงขึ้นมาใหม่ไงคือถ้าเราปลูกตรงริมน้ำเหมือนแตงโมมันก็จะดูรกไปไงให้มันดูสวยๆหน่อยผมไม่ได้เป็นคนมักง่ายแบบคุณนะคุณปอนปอนพี่ฝั่งนึงก่อนปอนทำหีบเพิ่มดิในบ้านเอาเยอะๆเลยคือของตอนนี้มันเต็มตัวพี่แล้วแบบพี่ไม่สามารถที่จะเอาเอาออกได้เลยเว้ยเพราะหีบพี่มันก็เต็มแล้วเนี่ยของพี่เนี่ย
หีบในบ้านเหรอ? อ๋อ โอเค ๆ ก็ได้ ๆ
ตอนนี้คนป่ามาเยี่ยมแล้วนะผมโอ้โห นอนเถอะปอนได้เวลานอนแล้ว เช้าแล้วทุกคน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีสัตว์ประหลาดสู้กันเว้ยในเกาะอ่ะ
อ้าว อะไร เฮ้ย จริงสิ
เออมันสู้กันเมื่อกี้
สัตว์ประหลาดไฟ <chuckles>
<laughs> เออนั่นมันรายการสัตว์ประหลาดไฟชัดๆเลยตื่นเช้ามาก็สดใสเลยเอาแล้วอย่างนี้ผมขุดรางน้ำผมไว้แล้วฝนตกมันจะเต็มรางน้ำผมไหมหรือไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว <chuckles>
โอ้โหอะไรวะ
เราแยกกัน <chuckles> ฮะ
ถังน้ำต้องใช้เหล็กนะครับต้องใช้ท่อนไม้แล้วก็ไคยาไนท์ไอ้ไคยาไนท์นี่มันคืออะไรอะ
ถังน้ำปกติมันไม่ต้องใช้นี่ใช่ไหม?
แล้วถังไม้มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อยู่ข้างล่าง ข้างล่างหน่อยอะ ในหน้าทั่วไปเลย
ไหนว่าถังไม้เจอแต่ไอ้ข้อไก่เอ้ยมันมีจริงไหมในถังไม้เนี่ยผมเห็นแต่ว่าเป็นถังเหล็ก
เฮ้ย ตาถั่วว่ะ เฮ้ย
<laughs> เนี่ยผมเปิดเนตรวงแหวนแล้วยังไม่เห็นเลยเนี่ยเอ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
ตาสว่างขึ้นมาหรือยัง <chuckles> เฮ้ย <chuckles>
<laughs> ผมจะมาทำการตักน้ำเข้าบ่อนะครับคุณผู้ชม
โอ้ เหรอครับ?
คุณลองคิดสภาพนะเรามีข้าวเท่ากับว่าเรามีกินเว้ยแล้วพอเรามีกินเราก็จะโตพอเราโตเราก็จะมีความรู้พอมีความรู้ก็มีความเก่งพอมีความเก่งก็มีความรักพอมีความรักก็มีความฉลาดพอมีความฉลาดก็มีความ
มีกิน มีกินข้าวไปไหนอะ มีแต่กินเหรอไม่มีข้าวเหรอ?
happy in love เอาละทุกคนเรามาวางดินกันเถอะเรามาทำการตั้งไฟไว้นะให้มันดูดีเหมือนแบบอยู่ท่ามกลางหุบป่าเขาจุดไฟเลยทุกคนนี่เป็นไงล่ะแสงสว่างสุดยอดเลยแล้วก็ดับเพราะว่าฝนตกอยู่นะครับ
แล้วไม่จุดที่ร่ม <chuckles>
ไอ้จุดที่ร่มทำอย่างไรว่ามันจะมีที่ร่มอ่ะคุณฝนตกอยู่อย่างเงี้ย
อยู่ในบ้านไง
โอ้โห สำลักควันตายพอดี จะมาค่ายนี่จะมาค่ายนี่ก่อนคนป่ามาทำอะไรตรงนี้มาหลบฝนเหรอมาหลบฝนเหรอ
เฮ้ย คนป่าก็หนาวเป็นนะ
มีอะไรให้แลกเอ้ยมีนี่ว่ะบทโซ่
คืออะไรวะ <chuckles> บทโซ่
มันคือเป็นเหมือนรองเท้าเอามาลองดูก็ได้ไหมบทโซ่มา
จะ จะเรียกมันว่าบทโซ่จริง
ใส่
ๆ เหรอ?
เออก็มันเขียนบทโซ่อ่ะจะให้ผมอ่านเป็นอะไรอ่ะคลิปนี้นะเหมือนเดิมทุกคนอาจจะไม่ค่อยมีอะไรทำ
<chuckles>
มัน <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรนะบางทีนะทุกคนครับเอ้ยเราทำบ้านแบบนี้ไหมล่ะทำบ้านแบบเป็นตึกไปเลยอ่ะสูงๆไปเลยคือแบบแล้วก็สร้างลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยสร้างลิฟต์ขึ้นมา
ทำไมรู้สึกฮาว ไฮเทคแท้
โอ้แค่คิดก็ดูดีแล้วนะครับทุกคน
ได้แค่ฝัน <chuckles>
เอ้ยไม่ได้แค่ฝันหรอกไม่ได้แค่ฝันเราทำให้มันเป็นจริงได้โอ้สว่างจ้าเลยทุกคนฝนหายที
เป็นฝันที่ดีจริง ๆ โอ้ แสบตา ฝนตกอีกทีหน่อย <chuckles>
เอ้ยมีโต๊ะนี่ว่ะชั้นวางหนังสือเอาชั้นวางหนังสือมาหนึ่งอันแล้วกันมันจะได้ดูเป็นบ้านไงปันนี่เราจะวางตรงนี้แล้วกันโอ้โหทุกคนดูดีเหลือเกินเอาอะไรมาใส่ได้บ้างในชั้นหนังสือเนี่ยมีแผ่นศิลาจารึกด้วยเอ้ยผมค้าแผ่นศิลาจารึกดีกว่าเอ้ยอยากจะรู้ว่าแผ่นศิลาจารึกเราสามารถที่จะเขียนได้ป่าวะมันมันทำ
หลุม ศพ
มันทำอะไรไม่ได้ว่ะเออมันเหมือนหลุมศพอะทุกคนแต่ว่าถ้ามันเขียนอะไรได้นี่คือดีเลยนะตลกเลยนะแต่คือนี่คือไม่สามารถทำอะไรได้ล่ะเดี๋ยวผมขอตั้งไอ้นี่เอาไว้นะฮะล่วงหน้าก่อนที่คุณปอนจะตายไปและหน่อไม้ปลูกไงครับ
หน่อไม้ต้อง เราต้องเอาตัวหน่อไม้มันมา เอาตัวหน่อไม้ที่มันเป็นหน่อไม้อะไปขุดหลุมโดยใช้ที่ขุดพลั่ว ผมอยากได้ที่ซ่อมจังเลยเนี่ยตอนนี้ ที่ขุดผมก็จะพังแล้วเนี่ย ที่ขุดเพชรเนี่ย
หน่อไม้มันเป็นพืชพืชน้ำไหม
ไม่นะ
เอองั้นก็แสดงว่ามันจะปลูกตัวไหนก็ได้มั้งเนี่ยผมปลูกตรงนี้แหละเผื่อมีแพนด้ามาอยู่
เฮ้ย นี่ไงต้นซากุระผมโตแล้วเห็นเปล่า
ทำไมซากุระคุณโตเร็วจังนี่คุณใช้ไอเทมอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่อะ ผมปลูกมาได้สักพักแล้วต่างหาก
พยายามสร้างโต๊ะ craft แล้วก็วางไว้ทั่วๆก็ดีนะเราจะได้แบบว่าในยามที่เราจะ craft อะเราจะได้ไม่ต้องไปไกลไงคุณมีนี่ไหมปันคุณมีกระจกไหม
กระจกผมอยู่ที่
อ๋อเหลืออยู่เหลืออยู่โอเค
ใช่ๆ
ในหีบคุณนี่มีของหลายอย่างที่ผมต้องการใช้เลยนะ
ผมเก็บทุกอย่างไว้เนี่ย
คุณเก็บหรือคุณจุบจิบตอนนี้หลังคาคือยังสร้างไม่เสร็จนะฮะยังเหลือพื้นที่ว่างตรงนี้อยู่ต้องไปตัดไม้เพิ่ม
<chuckles> ครั้งที่แล้วที่พวกเราไปล่าเพนกวินกันมาใช่ไหม โอ้โฮ ผมได้ปลาเต็มไปหมดเลย
คือเหมือนประมาณว่าถ้าเราจะไปหาเสบียงที่นั่นบ่อยๆก็ไปได้นะ
ใช่ ไม่ไกลด้วย
แป๊บๆเราก็เดินไปถึงแล้วทุกคนแล้วแบบเพนกวินนี่มันคือหาได้ง่ายมากนะครับมันเป็นสัตว์ที่แบบอยู่เต็มไปหมดเลยชั้นสองตอนนี้เราทำการนี่เสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการทุบทอร์ชใหม่ก่อนวางได้มั่วซั่วมากมันดูไม่เท่เลยสำหรับผมคือมันดูไม่ดีเอาทอชมาปักให้มันดูเท่ดูดีสุดๆไปเลยสรุป part นี้คือมาทำบ้านใช่ไหมแล้วก็มาทำอื่นๆใช่ไหม
ใช่
คือไม่มีอย่างอื่นทำนั่นแหละ
ไม่มีแล้ว <giggles>
ต้องมีมั้งดิคนดูเขารอคอยเราอยู่นะปอนพี่สามารถที่จะ craft เป็นขวดแก้วได้เลยเว้ยเราเอาขวดแก้วไปเอานมได้เว้ยปอนเอาจับหิ่งห้อยก็ได้ด้วย
ก็แก้วบอกว่า เอาจับหิ่งห้อยก็ดีนะ มันจะส่องแสงให้เราได้น่ะ
เอาล่ะมีของตกแต่งเต็มไปหมดเลยนะฮะแต่ว่าเรายังไม่ได้ปลดล็อกว่ะมันมีรูปล็อกขึ้นน่ะ น่าจะต้องแบบไปปลดล็อกตรงหน้าเกมมั้งผมสามารถที่จะ
ใช่
craft เค้กอะไรได้ด้วยนะเผื่อถึงวันเกิดคุณไงคุณจะได้มีเค้กไว้เป่า
อ๋อ เฮ้ย ใกล้แล้วๆ
ใกล้จะวันเกิดใช่ไหม
ใช่
<laughs> ก็ใช่
<chuckles>
จัดการมัน อื้อ อื้อ
การมาซา
อย่ามาแถวสวนข้าวฉัน ฉันปลูกข้าวไว้ อย่ามา เฮ้ยไม่จะตาย
อ๋อ
ไม่จะตาย อื้อ
เฮ้ยก็ได้ <chuckles> หลุมศพได้ใช้งาน <chuckles> หลุมศพ
<laughs> ปอนไปไปนอนไหมเดี๋ยวลองไปประจนภัยที่อื่นกันบ้างไหมเราอยู่แต่บ้านมันจะดูอุดอู้เกินไปนะปอนลองดูบ้านเราดิ โคตรใหญ่อ่ะ
นี่ มาดู ๆ ตรงสวนซากุระเห็นเปล่า มีบันไดขึ้นด้วยแบบว่า อา
เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะ เอ้ยเราลองไปด้านนี้บ้างๆเรายังไม่เคยไปด้านนี้เลยเนี่ย
เอ่อ
ด้านหน้าเราเนี่ย
อ๋อ ทางใต้อะนะ
เออ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่อุดมสมบูรณ์นิดนึงนะทุกคนนะ
อุดมสมบูรณ์เหรอ ต้นไม้เหลือแต่ใบ <laughs>
ไหน
นี่ ไม่เห็นเหรอ มีแต่ใบเนี่ยมีวิธีหาข้าวดี
เออ
ๆ นะ
ทำไง
ปล่อยน้ำอะ ปล่อย เทถังน้ำอะ พอน้ำมันกระจายไปอะ มันจะไอ้นี่เว้ย มันไปดันข้าวอะ
อ๋อ
ดันหญ้า เออ
เอาเหรอ เอ้ยเอ้ยโอ้โหเฮ้ยทำไมป่านั้นมันสูงจังวะเนี่ย
เฮ้ย ตรงนี้ไงดัน เห็นไหม
ไหน
เป็นทางลงให้ไปเลยเนี่ย แบบว่าเราไม่ต้องขุดเองเลย
เฮ้ย เราลองไปไหมล่ะ
อือ ก็โดดตามมาเลย
ไป เตรียมมีดไว้ก่อน
นี่อะไรเนี่ย นี่คือถ่าน อา เว้นไว้ก่อนแล้วกัน
โหได้ยินเสียงคนป่าเลยครับ ยื้อ
<chuckles>
<laughs> มาเลยคนป่า come on เข้ามาเข้ามามีแมงมุมด้วย
เฮ้ย อ้าว แมงมุมมีด้วยเหรอเนี่ย
อือ
ผมมองไม่เห็นเลย
อือ อือนี่นี่ทางนี้ทางนี้ดูมืดๆดี
ทางนี้เลย เฮ้ย แมงมุม ๆมาเดี๋ยวเปิดไฟให้
เฮ้ย อะดิ อะดิ เราจะหาของที่เรายังไม่เคยมี พวกแบบแร่ต่างๆ แปลกๆ
อืม พวกเราต้องการเหล็ก
ใช่เลยก็ต้องการ โอ้ ทางนี้ยาวมากทุกคน
เฮ้ยตรงนี้ถ่านหรือเหล็กเนี่ย
อันนี้คือถ่าน
ถ่านนี่เนาะ เออ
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 เออ เออ ตาย ล้างล้างล้าง
เฮ้ยข้างหลัง ๆ งั้นผมไปดูข้างหน้าก่อนแล้วกันนะ
เย่ไป
เฮ้ย โอ้โฮ เมื่อกี้มีตัวอะไรวะก็ไม่รู้ เฮ้ย นี่ไงเหล็กโอเค
อุ้ยเอ้ยนี่ไงเหล็ก เคตีไป เราจะได้ทำที่ซ่อมใช่ไหม
ใช่
ด้านนี้เอ้ยอะไรอ่ะนี่คือแร่อะไร
ความฝันของพวกเรา
โอ้ แร่ถ่าน โอ้ my god โอ้นี่ไงเหล็ก เจอเหล็ก เจอเหล็ก
<chuckles>
เจอเหล็กอีกแล้ว
อา พวกเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า เดี๋ยวตรงนี้พวกเราค่อยมาดำหากันอีกไง ไป ไปป่าไอ้นี่ไง ป่าที่พวกเราสงสัย ป่าไม้ยาว นี่ไงมีต้นไทร โอ้โฮ มีมอนด้วย
โอ
มอ้นเยอะด้วย
อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยสัตว์ป่า เอ้ยมีมอนตัวใหม่
เฮ้ยแล้วนู่น เฮ้ยมอนบินได้เออ
ทำไมมีมอนแปลกๆอ่ะ
เฮ้ย ตัวใหม่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
เออ
เฮ้ย ปีนได้
นี่นี่นี่
ๆ รากไม้ปีนได้
มันบินได้เว้ย มันบินได้เว้ย มาผมจะตีมัน ตีมัน ตรงมา ตรงมา มันได้อะไรวะได้เป็นกระดูกพันแผลมา
เฮ้ยอ้าวตายแล้วเหรอ? เฮ้ย แล้วก็มีดินที่เป็นไอ้นี่ด้วยอะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้นกล้วย
เฮ้ย จริงสิ
เออ
อ๋อ ๆ ไม่เป็นไร ยัง ยังเยอะอยู่ เลือดยังเยอะอยู่
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอือหือ
ฟ้าผ่า เฮ้ย เมื่อกี้ฟ้าผ่า
เออ เสียงฟ้าผ่าใส่หรือไงวะ
ใช่ ฟ้าผ่าใส่ ผมโดนฟ้าผ่าใส่เมื่อกี้เนี่ย
เออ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 โอ้ไม่แตงโม แตงโมนี่ผมจะเอาไปโอ้ย กล้วยเอาไปให้ลิงได้ไง เผื่อมีลิงใช่ไหม
<chuckles>
เฮ้ยสังเกตได้ว่าเดินตรงหญ้าที่มันเป็นเขียวๆมันจะอืดเว้ย
ใช
เนี่ยหญ้าพวกเนี้ยเราเราเดินแล้วมันอืดทุกคนเราลองตีมันออกดิมันได้เป็นอะไรมาอ๋อเหมือนมันเป็นพุ่มหญ้าเหรอโอ้ป่านี้สุดยอดเลยทุกคนผมอยากจะรู้ว่าไอ้เครื่องมือที่เราขุดต้นไม้แบบทีเดียวต้นไม้นี่มันจะไปทีเดียวป่ะวะ
่ น่าจะทีเดียวเหมือนกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเลือดผมลดอ่ะ
อันน่ะ หิวข้าวหรือเปล่า? <chuckles>
เฮ้ยไม่หิวนะหรือว่ายืนตรงหญ้าเลือดลด
เออ ใช่ ๆ
เออเออใช่ใช่เฮ้ยต้องเก็บหญ้านี้ไปตั้งรอบบ้านแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ย ระวัง
เฮ้ยโอ้
เออ อ้าว
มันก็เยอะอยู่นะเดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันเดินเข้าไปให้มันลึกกว่านี้เฮ้ยเหมือนลิงเลยอ่ะ เฮ้ยโอ้
เฮ้ย เนี่ย อ๋อ ดูดิ เหมือนมะพร้าวเลย
ไหน
เนี่ย นี่ ๆ
เฮ้ยเอออะไรวะน่ะเขียวๆนี่มันไม่ใช่ต้นมะพร้าวไม่ใช่เหรอ
ได้ผลไม้ อ๋อ ผลไม้ของต้นนี้ เฮ้ย นี่ไงลิง ลิง
เออนี่ไงเออลองลองให้ลิงนี่ให้กล้วยลิง กุ๊กกุ๊กมานี่
เฮ้ย ไม่ชอบ ๆ เออ ไม่ ไม่เอา ๆ <chuckles>
มากินไหมกินไหม กินไหมกินไหมโอ้หมดแล้วอ่ะ
เฮ้ย ข้างบน ข้างบนมีแร่อะไรสักอย่าง
เออว่ะมันส่องแสงว่ะมันคือแร่อะไรวะทุบเลยไหม ทุบไปแล้ว
ของผมได้เป็นชิ้นส่วนหลักป่าดงดิบอะ
เหมือนกันชิ้นส่วนหลักป่าดงดิบไม่รู้ว่ามันคืออะไรทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไปศึกษาดู
ว่าพวกเรากลับบ้านกันก่อนดีไหมอะ?
ไปเดี๋ยวไปกลับบ้านไปไปพักก่อน
เออ
ฝ่าฟันกองสัตว์ประหลาดไป กลับบ้านเราก็เถอะทุกคนภาพมันจะมืดๆนิดนึงเฮ้ยปอนเดี๋ยวปอนตายนะปอนระวัง
เฮ้ย ใกล้ถึงบ้านแล้ว ผมใกล้ถึงบ้านแล้ว
เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะสัตว์ประหลาดเนี่ย
<chuckles> ระวังตัวระเบิดไว้
เออโอ้บ้านเราอยู่ข้างหน้าแล้ว สว่างสวัยใส่กิ้งมาทำอะไรแถวนี้นี่มันเขตบ้านของฉัน ไปนอนเถอะปอน สู่พรุ่งนี้ตอนเช้า
นอนๆ
วิว
อือ
เขาบอกว่าหากนำมอสไปเผาในเตาจะได้รับเถ้าเขาบอกว่าขี้เถ้าเต็มไปด้วยสารอาหารสำหรับการสร้างบล็อกเถ้าแล้วบล็อกเถ้าทำอะไรได้ปะ
ผลไม้มันบอกว่ากินแล้วจะกระโดดสูง
ผลไม้อาเบอร์ลองมากินดูซิมันกระโดดสูงจริงหรือเปล่า
อา นี่อยู่หน้าหลุมเลยแบบโดดเข้าหลุมพอดี
เลย
<chuckles>
อ่ะกินแล้วกินแล้ว
เฮ้ย โอ้ ประมาณ สอง สองถึงสาม บล็อกอยู่นะ
เออเออสูงขึ้นอยู่สูงขึ้นอยู่แต่สูงภายในระยะสั้นเหรอ เนี่ยหมดสูงแล้ว
ใช่ๆ หมดแล้ว มันมีตัวกำลังไล่โจมตีอยู่อะ
เอ้ยทำไมมันตีอ่ะ
ไม่รู้ดิ
ปอนปอนกลับบ้านไปปอนจะตายแล้ว จัดการเองพี่จัดการเองปอนพี่พี่ดาบที่โหดที่สุดในโลก
อยู่นู่นมันอยู่นู่น มันอยู่นู่น
เออ
เฮ้ย
ไหนวะ
เดี๋ยวมีมันเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ
เอ้ยเออโห
เดี๋ยวเจอธนูยิง เดี๋ยวเจอธนูยิง
ไฟโห
เฮ้ยตายแล้ว
เรียบร้อย
ๆ นี่พอผมจะปลูกต้น Arbor แล้ว นี่รอให้มันโต
โอ้เดี๋ยวผมทำการไปปลูกแตงโมทุกคนเพราะว่าเราได้แตงโมมานะครับเราจะไม่เอาไว้กินนะเราจะมาทำเป็นเมล็ดแล้วก็เอาไปปลูกหรือมันสามารถที่จะกินได้แล้วก็คายออกมาเป็นเมล็ด
ต้อง <chuckles>
หลังๆมานี้เราก็เจอของที่มันแบบว่าแปลกๆเยอะนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรนะครับ
เฮ้ย ผมจะลองแปะกล้วยดูนะ เผื่อว่ามันจะโต <laughs>
เออลองเอากล้วยแปะแตงโมนี่คือโตช้ามากทุกคนเอาต้น <laughs> เอาต้นกล้วยปลูกแบบนี้เลยเหรอ
ตามปกติต้นกล้วยในชีวิตจริงอะ เขาปลูกโดยการใช้ปักชำใช่ไหม เออเขาจะ
หรอ ผมก็ไม่รู้นะผมไม่เคยทำอะไรพวกนี้เฮ้ยข้าวผมโตแล้วว่ะ ทุบข้าวดีกว่าเย่ได้ข้าวสาลีมาเกิดเป็นโกโก้คลันช์สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับใครที่ชอบเกม Mini World เนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะทุกคนครั้งนี้เราก็มาแบบเลื่อยเปื่อยนะทุกคนแบบไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยอยากทำอะไรก็ทำนะครับ
เฮ้ย นี่ผมตัวเตี้ยขนาดนี้เหรอเนี่ย
เออใครสนใจปลูกต้นไม้สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยขั้นต่ำสามสิบห้าบาทแล้วก็สั่งซื้อเสื้อและ wristband ได้ที่เพจ Photoshop เลยนะครับ เฮ้ยทำไมตัวผมแบบเวลาเดินมันมีควันออกจากปากด้วยวะสูบบุหรี่หรือเปล่าเนี่ย